เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งออกสามศูนย์เจ็ด
สามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เดี๋ยว
เตรียมตัวเฮ่
มาลุ้นเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ล่าง
ครั้งที่หนึ่งสามศูนย์เจ็ดนะ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองแล้ว
สามตัว ใช่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
เลขที่ออก
อาจจะลุ้นเด้อเอาสี่สี่
ศูนย์สี่สี่
โอ้ ย
ศูนย์สี่
เริ่มต้นกระตองแล้ว
สี่
ศูนย์สี่สี่นะครับเลข
สี่มาแห้งแล้วหมดเนี่ย
ศูนย์สี่สี่
ท้ายสามตัวศูนย์สี่สี่
ข้างหน้าก็ไม่จะสี่เนาะ
แต่สี่
ออมสินออกเก้าศูนย์ศูนย์ล่างแปดศูนย์
เออ
ว่าสิซื้อออมสินอยู่ที่แปดศูนย์เจ็ดเก้า
ซื้อสี่ศูนย์ศูนย์
เก้าแปด
<laughs> ซื้ออันลอตเตอรี่อาแตนเมื่อกี้สี่ศูนย์ศูนย์
อืม
แล้วมันสิเบิ้ลแล้วบ่เลข ฉันสัญจรยามไหนตายก็เบิ้ล
เบิ่งดอก เบิ่งดอก
เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับผม
มาลุ้นเลขท้ายสองตัวกันนะคะ
ว่าอยู่ซื้อแปดแปดแต่เรื่องห้องซื้อ
เลขท้ายลอตเตอรี่
แปด
ครั้งที่หนึ่งออกสามศูนย์เจ็ดลูก แล้วก็ครั้งที่สองออกศูนย์สี่สี่เนาะ มาลุ้นเลขท้ายสองตัวกันค่ะ
เอาให้ได้เฮ่น้องกัน
ขอให้ได้เฮเด้อเนาะ สุขใส่อยู่ใส่เด้อปูเด้อ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว มาแล้วครับ
มาแล้ว
มันสิถือคนเด้อ
ออกแล้ว
ให้ถือคนหลายๆนี่เด้อ
หนึ่ง อะไรเนาะบัด อ่ะสาธุ
ให้เฮ่เด้อ
เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับ
แปดเก้า
เตรียมตัวเฮ
ศูนย์แปดเออแม
แปดเก้า
่
เตรียมตัวเทนะครับ
ยังยัง ตอนนี้ยัง คนทั้งหลายก็ไม่เขาเลยนะ
คนหลายนี่แหละเขาทาย
สองสามร้อยสี่ห้าร้อย
หลายเต็มไส้หลาย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเห็นแล้วยิ้มแล้ว ขอให้ถือคน
เลข ที่ออก
เลขอีสานนี่ออกตัวไหน
สองศูนย์
โอ้ย
สองศูนย์นะครับล่างออกสองศูนย์ครับ
สองศูนย์
อืม
แล้ววับ
สองศูนย์ล่างออกสองศูนย์
ถือเลขปูอยู่วัด บอกไปเศร้าหาสองศูนย์
สองศูนย์แล้วห้า
ปูวัดปาน เออถือว่าทุกคนเหรอซุ่มไม่ออกหันซื้อมือเศร้าเขาเจ้าเห็นแล้ว
บ่ได้กินแล้วเฮา
ผู้เฒ่า
เออผู้เฒ่า
อ๋อ
ว่าบางเด็ก
คอยเนี่ยถามผู้อัน
ว่าบางเด็ก
ผู้อันได้ตัวใดมือนี้ฮอดมือมันฝันดี
สองศูนย์
หาสองศูนย์ออกซื้อร่อง
สองศูนย์
สองศูนย์
มึงเลยว่าสั่น
ล่าง
ว่าสั่น
เอาอยู่ต้นใหม่ว่าซั่น
ออกสองศูนย์นะครับ หลุ่นต่อผมนอกแป๊บนึงครับ
หืม
คือ
ผม
ออก
ว่ามาแปดศูนย์
ออกตรงตรง
มาลุ้น รางวัลที่หนึ่งกันนะคะ จะออกตัวใดเนาะ
นี่แล้ว
เลขที่ออก โอ้โคตรเท่เนี่ย
เย่แล้ว
ใช่
ห้าห้า
ห้า สาม
สามห้าสอง
ห้า สอง
โอ้
โอ้
ยห้าสอง
สามห้าสองครับผมเราว่าสามเก้าสอง
ต้องรู้ดับหา
สามห้าสอง
โอ้ยผู้ใดดับหากับสองมาทำกันเบิด
ห้าห้าเก้าสามห้าสองนะครับ
หยังมา
เรียบร้อยตายอะละ
อืม
ห้าสอง
สามห้าสองครับผมเนาะ
เรียบร้อยเลย
นี่ครับ บนออกสามห้าสอง
พี่กิบบอกซื้อเมื่อเช้าหาสามออกหาสอง
ล่างออกสองศูนย์ครับผมเนาะ สองมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อืม ไม่เอา นานแล้ว
โอ้ย
บนสองล่างสอง
แล้ว ตายคักๆอ่ะมาเบิ่งผล
ตัวดับ
รัฐบาลไทยของแต่ละสำนักว่า จะมีสำนักใดเขาแน่นะคะ วิ่งลูดกับตัวจับคู่เนาะเฮามาเบิ่งนำกันค่ะ ผล รัฐบาลไทยรางวัลที่หนึ่งออกห้าห้าเก้าสามห้าสอง เนาะถ้าเป็นสามตัวบนก็จะเป็นสามห้าสองเนาะ
นี่ก็เก็บให้
เลขท้ายสองตัวมีออกที่สองศูนย์นะคะ เอฟ ซี เลขหน้าสามตัวมีสามสี่เก้าหนึ่งสามสี่ส่วนเลขท้ายสามตัวมีสามศูนย์เจ็ดกับศูนย์สี่สี่นะคะ ผู้ใดมาแน่ผู้ใดถือแน่ก็ดีใจนำเนาะนี่ค่ะโค้งสุดท้ายของพ่อเกลียงนะคะนี่ค่ะ วิ่งลูดให้มาล่างนะคะล่างวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์มาตัวรองนะคะนี่ค่ะ ศูนย์สองเนาะค่ะตัวประกบก็มาด้วยกันสองศูนย์นะคะ เอฟ ซี วิ่งลูดก็มีเนาะประกบก็มีพ่อได้อยู่นะคะพ่อจับเล่นทุกคู่เลยเนาะก็ได้ ของพ่อจับเล่นทุกคู่เลยนะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะของพ่อเข้าที่วิ่งศูนย์เนาะแล้วก็ตัวประกบก็มาสองนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่เนาะหนึ่งแปดหนึ่งสองแล้วก็
เฮีย
หนึ่งสี่ถ้าเพิ่นให้ศูนย์สองนี่โอเคเลยนะคะ
ดีๆ
เอฟ ซี เขาก็จับใส่ตามพ่อให้เนาะแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์สี่สิจะได้เลยเนาะ อืม อันนี้เป็นของพ่อเกลียงนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดโค้งสุดท้าย บน ให้มาสี่ตัวเดียวบอเขาล่างให้มาห้า ห้าขึ้นบนเนาะนี่ค่ะเน้นห้าสองกับห้าเก้าห้าสองขึ้นบนอีกแล้วนะคะของลุงเอ่อของพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะ แม่เพ่นเคยว่าแล้วว่าเลขล่างเลขอ่าพ่อหมอดูเลขเด็ดชอบขึ้นบนชอบลงล่างนะคะ
โอ้ดังมาทำงานอยู่
ส่วนของอาจารย์สวัยโค้งสุดท้ายให้มาหนึ่ง กับเด่นที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะก็บอมานะคะลุดค่ะ
กินหน่อย
บอเขาเนาะเลขติดนี่ค่ะไม่ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะก็มาที่ศูนย์ยังมาอยู่เด้อเนาะเลขติดนะคะมานี้มาที่ศูนย์ล่างเนาะ
กิน
ส่วนของคนพารวย วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างหนึ่งลุดนะคะ ให้สองหนึ่งเลขออกสองศูนย์ล่างเนาะ ลุดค่ะ บอกเขา นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มเน้นห้าศูนย์ห้าสอง ทั้งล่างเนาะค่ะคันก็เลยบอเขา นะคะ เอฟ ซี ล่างขึ้นบน เขาฝากมาวิ่งรูดห้ากับหก ห้าขึ้นบนนะคะ เลขออกห้าสองเนาะจับคู่บอเขา หลวงตาให้มาห้าเม็ดเดียวห้ามาบนนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ เข้าเนาะ เข้าตัววิ่งตัวรูด ตาปากน้ำโพหกกับเก้าหลุดนะคะบอเขา เจ๊ลอตเตอรี่ก็หลุดนะคะบอเขา เลขนครพนมก็หลุดเหมือนกันค่ะบอมาเนาะเก้ากับเจ็ด อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เก้าบอมาหลุดหมดเลยเนาะ แอดมารวยหลุดนะคะบอเขา หลวงพ่อสะแก้วตัวประกบมาที่ศูนย์นะคะ วิ่งลูดล่างหลุดนะคะนี่ค่ะ ห้าแปดเก้าเลขมาสองเนาะ มาแค่ตัวประกบศูนย์ เลขธูปแม่น้องคำแพงไปออกออมสินจอยแปดศูนย์ ไปออกออกออมสินเสยเลยเนาะโอ้ยเสียดายเฮียงค่ะ
แม่กิน กินนะ
เลขฝันก็บอเข่านี่ค่ะห้าหนึ่งออกห้าสอง คนพารวยชุดสรุปก็หลุดเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี บอเข่า พ่อเกลียงนะคะ ชุดล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียวบอมานะคะ นี่ค่ะหลุดค่ะเนาะ บนก็หลุดนะคะ นี่ค่ะ เลขของอาจารย์สวัยก็
กินเหรอ
วิ่งเจ็ดกับหนึ่งบนบอมาวิ่งล่างเจ็ดกับศูนย์มาที่ศูนย์นะคะนี่ค่ะ ของอาจารย์สวัยวิ่งล่างมาที่ศูนย์เนาะ เพิ่นให้หนึ่งศูนย์เลขออกสองศูนย์นี่ค่ะเลขซื้อเลขติดสามตัวนี้ถูกหวยทุกงวดแน่นอนค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเขาจะหาตัววิ่งตัวรูดจีใดเนาะดีๆเด็ดๆมาจับใส่นะคะนี่ค่ะ ของเพิ่นนะคะสามตัวบนล่างเด้อจ้าเลขติดสามตัวนี้
เนี่ย
เข้าทุกงวดเนาะ เอฟซีว่าบ่
เมื่อใครเหมือนไอ้ลินเลยแม่เนี่ย
ต้อง เอาไว้เด้อจากเลขติดของอาจารย์สวัยนี่น่าลุ้นมากเลยนี่ค่ะ โค้งสุดท้ายศูนย์มาศูนย์สามเลขออกศูนย์สองสองศูนย์เนาะ อ่ะมีผู้ใดถือแน่ ขอเสียงน้ำแน่ส่วนแม่เพ่นขอสรุปก่อนจะหา ปี <laughs>
แม่กินข้าวเตี๋ยว
จ้ากินให้อิ่มนะโอเคคำแพงแกงส้ม กินอะไรนะคะ
ถ่ายคำแพงเลยถ่ายคำแพงเลย
เอออะถ่ายคำแพงหน่อยถ่ายคำแพงหน่อยอ่ะสวัสดีจ้าสิ
สวัสดีจ้า
คำแพงกินอะไรคะ
ข้าวเตี๋ยวค่ะ
กินข้าวเตี๋ยวอร่อยไหม
อร่อย
กินเยอะๆนะ
เท
เจ็บปาก กินยังกะแสบปากไม่อยากกินเนาะ สู้ๆจ้าอ่ะคำแพงสู้ๆให้ เอฟ ซี หน่อยสิยกมือสู้ๆนี่ ยังไงไม่ใช่อย่างนั้นสู้ๆก็ต้องอย่างนี้สองนิ้วสู้ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วยนะคะ
ไหว้ด้วย นี่หันหน้ามาดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์
แชร์ให้คำแพงด้วยนะคะ
ค่ะยิ้มหวานให้ เอฟ ซี หน่อย โอเค <laughs> อันนี้เนาะคำแพงแกงส้มมาปิดคลิปให้ค่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเป็นงวดต่อไปนะงวดนี้ก็สลบเหมือดแล้วค่ะ <laughs> งวดหน้าเอาไหม อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี